ชุดปรับผ้านุ่ม สูตรหอมตามใจ ทำได้ถึง สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด ลิตร สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำชุดน้ำยาปรับผ้านุ่ม สูตรปรับผ้านุ่มและหอมตามใจ ชุดนี้ทำได้ สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด ลิตร ในชุดประกอบไปด้วย หัวปรับผ้านุ่ม น้ำยา เอส เอ หัวน้ำหอม สารกันเสีย และสีค่ะ ขั้นตอนแรกก็ง่ายมากเลยค่ะ เตรียมน้ำสะอาดที่ สิบ ลิตร เทน้ำสะอาดที่ สิบ ลิตร ย้ำอีกครั้งนะคะว่าเททีเดียว สิบ ลิตรเลยนะคะ จากนั้นค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ละลายสีกับน้ำให้เข้ากันก่อนเลยค่ะ แล้วคนให้สีละลายนะคะ เมื่อสีละลายกับน้ำดีแล้ว ต่อไปเราจะใส่หัวซอฟ ใส่ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ และเท เอส เอ นะคะ แล้วคนให้เข้ากันค่ะ และเทตัวน้ำหอม สารกันเสีย แล้วคนให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เท่านี้เราก็จะมีน้ำยาปรับผ้านุ่มไว้ใช้ถึง สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด ลิตรค่ะ นำไปบรรจุใส่ขวดสะอาดที่เราเตรียมไว้ เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าชุดน้ำยาปรับผ้านุ่ม สูตรผ้านุ่มและหอมตามใจ ทำได้ถึง สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด ลิตร เพียงเราทำให้ถูกขั้นตอน ก็จะได้ปรับผ้านุ่มแบบเข้มข้นไว้ใช้กันแล้วค่ะ